สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋พาทุกท่านมาชมสต็อกรถเก๋งของเรานะคะ ของทางบริษัทเพชรยนต์มีรถมากมายเลยนะคะ หลากหลายแบรนด์มากเลย แล้วก็รถทุกคันนะคะ เป็นรถคัดพิเศษเกรด A มาแล้วนะคะ รถทุกคันราคาพิเศษพิเศษผ่อนสบายๆกันเลยนะคะ กับรถเก๋งนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งานนะคะ สามารถเดินทางมาชมรถตัวจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะคะ อยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ หรือถ้ามาไม่ถูกนะคะ สามารถโทรสอบถามเส้นทางที่เก๋ได้เลย บอกได้เลยว่าคุณจะได้รถสวยรถดีไปใช้งานกันแน่นอนราคาประหยัดประหยัดทุกคันเลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเก๋พาทุกท่านชมในส่วนของตัวรถแต่ละคันกันเลยนะคะ มาชมรถคันแรกกันก่อนเลยนะคะ คันนี้เป็นรถเก๋งใช้งานสุดสวยสุดพิเศษมากเลยนะคะ กับรถ Toyota Altis นะคะ คันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดหก จี รถปี สองพันสิบแปด ราคาแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนสบายๆกันเลยนะคะ ที่เดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้น ท่านใดที่มองหารถเก๋งไว้ใช้งานมาที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณได้รถสวยคุณภาพเกรด A ไปใช้งานกันแน่นอนคันถัดไปนะคะเป็น Toyota Altis เช่นกันเป็นรุ่น หนึ่งจุดหก จี นะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด ราคาพิเศษมากๆ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเช่นกันนะคะ ผ่อนสบายๆที่เดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้น สนใจคันไหนนะคะ ทักหาเก๋มาได้เลย Altis ทุกคันสวยๆเลยนะคะ แล้วคันถัดไปนะคะ ก็เป็น Toyota Altis เช่นกันนะคะ คันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดหก จี นะคะ คันนี้เลยสวยๆ ราคาเท่ากันเลยนะคะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนสบายๆ เริ่มต้นที่เดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้น เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ รถทุกคันสวยมากๆเลยนะคะ เป็นรถหน่วยงานนะคะปลดระวางจากหน่วยงานทุกคัน แล้วก็เช็คศูนย์ทุกคันเลยนะคะ ส่วนรถคันนี้นะคะเป็น Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี เป็นรถปี สองพันสิบแปด เช่นกันค่ะ ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รถสวยๆ ผ่อนสบายๆ เริ่มต้นที่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ รถคันนี้ก็ถือว่าพร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะ นี่เลยคุณภาพของตัวรถเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงไปใช้งานราคาประหยัดประหยัดผ่อนสบายๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปชมคันถัดไป คันนี้นะคะก็เป็น Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี เช่นกันค่ะ เป็นรถปี สองพันสิบแปด ผ่อนกันที่เดือนละ เจ็ดพัน เท่านั้นนะคะ ราคาพิเศษมากๆเลย สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเลยนะคะ นี่เลยคุณภาพของตัวรถนะคะ เหมือนได้รถใหม่จริงๆ เพราะรถของเราทุกคันนะคะ คัดเกรด A มาให้ลูกค้าแล้วนะคะ มาชมคันถัดไปนะคะ คันนี้ก็เป็น Toyota Altis เช่นกันนะคะ เป็นรุ่น หนึ่งจุดหก จี นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบแปด ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเช่นกันค่ะ คุณภาพของตัวรถสวยทุกคันเลยค่ะ คันถัดไปนะคะ เป็น Toyota Altis เช่นกัน เป็นรุ่น หนึ่งจุดหก จี นะคะ ราคา สี่แส สามหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะ สวยๆ สีดำๆ เข้มๆ แบบนี้เลย รถพร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะ ผ่อนสบายๆ ที่เดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้น คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด สวยๆ เลยนะคะ นี่เลย สภาพของตัวรถสวยมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานเก๋แนะนำเลย คันนี้คุ้มค่าคุ้มราคา เดี๋ยวไปชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรถ Altis คันถัดไปนะคะ ส่วนคันนี้นะคะจะเป็น Toyota Altis นะคะ ราคาพิเศษเช่นกัน สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเองนะคะ คันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดหก จี เป็นรถปี สองพันสิบแปด ผ่อนสบายๆเลยที่เดือนละ เจ็ดพัน เท่านั้นนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งานราคาประหยัดประหยัดเก๋แนะนำเลย มาชมรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะคะ สามารถโทรสอบถามเส้นทางที่เก๋ได้เลย เดี๋ยวเก๋แปะหมุดไว้ให้นะคะ ส่วนคันถัดไปนะคะ คันนี้เป็น Toyota Altis เป็นรุ่น หนึ่งจุดหก จี เช่นกันค่ะ เป็นรถปี สองพันสิบแปด ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาพิเศษมากๆเลยนะคะ ผ่อนสบายๆที่เดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดที่มองหารถเก๋งไว้ใช้งานมาที่เพชรยนต์จบเลยนะคะ เพราะคุณได้รถคุณภาพเกรด A ไปใช้งานกันเลยนะคะ รถทุกคันเช็คศูนย์มาแล้วนะคะ บอกได้เลยว่ารถสวยคุณภาพเกรด A พร้อมใช้งานผ่อนสบายๆเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ส่วนคันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบแปด ราคาแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนสบายๆ เจ็ดพัน เลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ด้วย สามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ สอบถามข้อมูลรายละเอียดกับเกดได้เลย สนใจรถคันไหนนะคะ สามารถทักมาหาเกดได้เลย ส่วนคันถัดไปนะคะ เป็น Toyota Altis เช่นกัน คันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดหก จี นะคะ นี่เลย สวยๆเลยนะคะ คุณภาพของตัวรถ รถทุกคันสวยมากๆเลยนะคะ อยากให้ทุกท่านมาชมรถตัวจริงมากเลย เพราะรถสวยทุกคันเลยนะคะ คันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดหก จี เป็นรถปี สองพันสิบแปด ราคาแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ นี่เลยรถสวยๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจทักหาเก๋มาได้เลยนะมาชมคันถัดไปนะคะ คันนี้เป็น Toyota Altis เช่นกันนะคะ เป็นรุ่น หนึ่งจุดหก จี รถปี สองพันสิบแปด นะคะ ผ่อนสบายๆ เริ่มต้นที่ เจ็ดพัน เท่านั้น ราคาแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะ สนใจรถคันไหนนะคะ สามารถสอบถามที่เก๋ได้เลยนะคะ เบอร์ของเก๋ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ หก แปด สาม มาชมคันถัดไปเลยนะคะ คันนี้เป็น Toyota Camry นะคะ คันนี้เป็นรุ่น สอง สองจุดศูนย์ จี นะคะ ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด สวยๆเลยนะคะ นี่เลยหรูๆเลยนะคะ ท่านใดกำลังมองหารถ Camry ไว้ใช้งานนะคะ ราคาประหยัดประหยัดแบบนี้แนะนำมาที่นี่เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์มาชมรถตัวจริงได้เลยนะคะ มาชมกันต่อนะคะ ในส่วนของ Toyota Vios กันบ้างนะคะ คันนี้ผ่อน ห้าพัน เองนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสอง นะคะ ราคาแค่ สองแสนห้า ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คุณภาพของตัวรถนี่เลยยังสวยๆใหม่ๆเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งานนะ คันนี้ถือว่าคุ้มๆเลยนะคะ ราคาประหยัดประหยัด สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวฟรีดาวได้ด้วยนะคะ สามารถผ่อนไฟแนนซ์ได้แล้วก็สามารถซื้อสดได้ด้วยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งานคันนี้ก็ถือว่าเป็นราคาประหยัดแล้วก็คุณภาพตัวรถเหมือนได้รถใหม่ไปใช้งานกันแน่นอนค่ะ มาชมกันต่อนะคะในส่วนของคันนี้นะคะจะเป็น Toyota Yaris นะคะเป็น เอ ที หนึ่งจุดสอง อี นะคะ ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ นี่เลย สวยๆ สีแดงๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ถือว่ารถคันนี้นะคะ ออกแนวสปอร์ตสปอร์ตสวยๆ เลยนะคะ ท่านใดที่มองหา Yaris นะคะ คันนี้ตอบโจทย์มากๆเลย แล้วก็ผ่อนสบายๆ แค่เดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวไปชมกันต่อในส่วนของรถคันถัดไปนะคะ เป็นเจ้า Toyota Vios คันนี้นะคะผ่อนที่ หกพัน เท่านั้นนะคะ รถสวยๆ รถปลดระวางนี่เลยคุณภาพนะคะ ตัวรถเหมือนได้รถใหม่ไปใช้งานกันเลยนะคะ คันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า อี นะ ราคาแค่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถปี สองพันสิบแปด ค่ะ ผ่อนสบายๆ แค่เดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ มาชมคันถัดไปนะคะ เป็น Toyota Vios เช่นกัน เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า อี นะคะ คันนี้ราคาพิเศษมากๆ ได้ส่วนลดไปเลยนะคะ คันนี้ สองหมื่น บาทจากราคาเดิมนะคะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เราขายที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ได้ส่วนลดไปเลยนะคะ สองหมื่น บาท ผ่อนสบายๆ แค่เดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ สนใจรถคันไหนสามารถสอบถามรายละเอียดที่เก๋ได้เลย มาชมคันถัดไปนะคะ สีดำคันนี้นะคะ เป็นตัว Toyota Vios เช่นกัน เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า อี นะคะ ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อน หกพัน เช่นกัน รถนะคะ สวยๆ คุณภาพดีทุกคันเลยนะคะ ท่านใดสนใจคันไหนสามารถสอบถามรายละเอียดที่เกตได้เลยนะคะ คันนี้ถือว่าก็สวยๆ คุ้มๆเลยนะคะ รถสวยทุกคันเลย มาชมคันถัดไปนะคะ เป็น Toyota Vios เช่นกันนะคะ คันนี้ผ่อน ห้าพัน เองนะ ผ่อนสบายๆ แค่เดือนละ ห้าพัน เองนะคะ เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า อี นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ นี่เลย ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนสบายๆกันเลยนะคะ ที่เดือนละ ห้าพัน นะคะ มาชมคันถัดไปนะคะ คันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า เจ นะคะ นี่เลย รุ่น หนึ่งจุดห้า เจ นะคะ ผ่อนสบายๆ แค่เดือนละ หกพัน นะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจรถคันไหน สามารถทักบอกเก๋ได้เลยนะคะ รถของเราสวยๆทุกคันเลย คัดพิเศษเกรด เอ มาให้ลูกค้าแล้วนะคะ มาชมคันถัดไปนะคะ เป็น Toyota ที อาร์ ดี Sportivo นะคะ คันนี้เป็นรถปี สอง พันสิบสาม นะคะ นี่เลยผ่อนสบายๆ เริ่มต้นที่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ คันนี้ราคาแค่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ นี่เลย ได้รถสวยๆ สปอร์ตสปอร์ตไปใช้งานกันแน่นอนค่ะ มาชมคันถัดไปนะคะ คันนี้ได้ส่วนลด หนึ่งหมื่น บาทด้วยนะ เป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า เจ นะคะ คันนี้เลย จากราคาเดิม สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เราขายแค่ สามแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะคะ คันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า เจ นะ ผ่อนสบายๆ แค่เดือนละ ห้าพัน เท่านั้นนะคะ ส่วนคันนี้นะคะ ติดจองเรียบร้อยแล้ว สีสวยๆ เหลืองๆ แบบนี้เลย เป็นยาริสนะคะ ติดจองเรียบร้อยแล้ว คันนี้แค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเองนะคะ นี่เลย รถสวยๆ เลยนะคะ อืม มาชมคันถัดไปนะคะ คันนี้ก็พิเศษมากๆเลยนะคะ คันนี้ได้ส่วนลดไปตั้ง สองหมื่น เลยนะคะ จากราคาเดิมนะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เราขายแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนสบายๆกันเลยนะคะ ที่เดือนละ หกพัน นะคะ คันนี้เป็น Nissan Note หนึ่งจุดสอง วี นะคะ นี่เลยคุณภาพสวยๆเลยนะคะ รถคันนี้สวยมากๆเลยกับส่วนลดตั้ง สองหมื่น นะคะ สนใจคันไหนทักมาหาเก๋มาได้เลยนะคะ ส่วนคันถัดไปมาชมกันเลยเป็น Mitsubishi Mirage นะคะ คันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ สองหมื่น เองนะ ราคาพิเศษมากๆ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนสบายๆกันเลยที่ ห้าพัน กว่าบาท มาชมคันถัดไปเลยนะคะ คันนี้ก็เช่นกันค่ะ ราคาพิเศษเช่นกันค่ะ จากราคาเดิมนะคะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เราขายแค่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้พิเศษมากๆเลยนะคะเป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ เช่นกันนะคะ นี่เลยสวยๆเลยนะคะ ผ่อนสบายๆกันที่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ รถคันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ นี่เลย ยังสวยๆใหม่ๆเลยนะคะ เหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงไปใช้งานกันแน่นอน รถ อีโคคาร์ ผ่อนสบายๆ มีความประหยัดน้ำมัน แล้วก็ประหยัดราคากันด้วยนะคะ มาชมคันถัดไปนะคะ นี่เลยเจ้า Vios นะคะ คันนี้ก็เป็น Toyota Vios รุ่น หนึ่งจุดห้า จี นะคะ นี่เลยเป็นตัวท็อปเลยนะคะ คันนี้ราคาแค่ สามแสนหนึ่งหมื่น เองนะคะ ผ่อนสบายๆกันเลยที่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้น สนใจคันไหนนะคะ ทักสอบถามรายละเอียดที่เก๋ได้เลย มาชมคันถัดไปนะคะ คันนี้เป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี ค่ะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนสบายๆ เริ่มต้นที่ หกพัน กว่าบาทเช่นกันนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถเก๋งราคาประหยัดใช้งานนะคะ แนะนำมาที่เพชรยนต์ได้เลยนะคะ มาชมคันถัดไปนะ คันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า เจ นะคะ นี่เลย เป็นรถปี สองพันสิบสอง นะคะ ผ่อนสบายๆกันเลยที่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ราคาพิเศษมากๆเลยนะคะ กับคันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสอง เลขไมล์น้อยมากเลยนะคะ ราคาแค่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ นี่เลย มาชม นี่เลยสวยๆเลยนะคะ รถสวยๆทุกคันเลยคุณภาพเกรด A ทุกคัน มาชมกันต่อนะคะ ในส่วนของ Eco Car กันต่อเลยนะคะ Suzuki Swift คันนี้นะคะ เป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง จี แอล นะคะ ราคาแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนสบายๆ แค่เดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด ด้วยนะคะ เหมือนได้รถใหม่เลยนะ ได้แม็กมาด้วยนะคะ นี่เลย แม็กแต่งมาพร้อมเลยนะคะ พร้อมลุยเลยนะคะ ถือว่าหล่อๆ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ท่านใดสนใจรถคันไหนนะคะ สามารถแจ้งเก๋มาได้เลยนะ มาชมคันถัดไปนะคะ คันนี้จะเป็น Honda City นะคะ เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า วี นะคะ คันนี้จะเป็น ซี เอ็น จี นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสอง นี่เลย ถือว่าสวยๆเลยนะคะ รถ ซี เอ็น จี ที่ติดจากโรงงานถือว่ามีความประหยัดแล้วก็ปลอดภัยมากเลยนะคะ คันนี้เลขไมล์แค่ แปดหมื่น เองนะคะ รถปี สองพันสิบสอง ราคาแค่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งาน สามารถทักสอบถามเก๋มาได้เลยนะคะ ชอบคันไหนสามารถสอบถามรายละเอียดที่เก๋ได้เลย มาชมคันถัดไปนะคะ คันนี้เป็น Toyota Yaris นะคะ เป็น Toyota Yaris รุ่น หนึ่งจุดสอง อี ผ่อนสบายๆกันเลยนะคะ ที่เดือนละ ห้าพัน เท่านั้นนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสาม ราคาแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนี่เลยค่ะ ได้เลขทะเบียนนี้ด้วยเลยนะคะ รถสวยๆทุกคันสามารถสอบถามรายละเอียดเก๋ได้เลยนะคะ โทรสอบถามที่เก๋ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ หก แปด สาม นะคะ คันถัดไปนะจะเป็น Honda Honda City นะคะ เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า เอส นะคะ ผ่อนสบายๆกันเลยที่เดือนละ หกพัน เท่านั้นนะคะ คันนี้ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้สวยๆเลยนะคะ ได้เลขทะเบียนนี้เลย แปดแปดสามสี่ นะคะ คันนี้ถือว่ารถใช้งานมาน้อยๆเลยนะคะ เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่นแปดพัน นะคะ คันนี้นะคะ สวยๆเลยท่านใดสนใจสามารถทักสอบถามโทรหาเก๋มาได้เลยนะคะ ท่านใดกำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งานนะคะ เก๋แนะนำมาชมรถตัวจริงได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ รถของเรามีให้เลือกหลายคันมากเลยนะคะ ราคาพิเศษพิเศษผ่อนสบายๆกันทุกคันเลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ ออกรถกับเพชรยนต์ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ออกรถง่ายอนุมัติไวนะคะ รับรถทันใจได้ใช้คันทันใจแน่นอนสำหรับท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงหน้าบ้านกันด้วยนะคะ ซื้อรถกับทางเพชรยนต์รับประกันได้เลยว่าคุณจะได้รถสวยรถดีไปใช้งานกันแน่นอน รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่เคยเปลี่ยนเครื่อง ไม่เคยเปลี่ยนสีเล่มทะเบียนยังอยู่ครบๆนะคะ สนใจรายละเอียดคันไหนสามารถสอบถามรายละเอียดที่เก๋ได้เลยนะคะ หรือโทรเบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ หก แปด สาม เก๋ยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านเลยนะคะ มาที่เพชรยนต์จบแน่นอนค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ เดี๋ยวเกจะมาอัปเดตรถให้ทุกท่านได้ชมกันอีกแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าของเก๋นะคะ เก๋จะมีรถเก๋งสุดสวยสุดประหยัดมาให้ทุกท่านได้ชมกันอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ